เดี๋ยวถามฟังเล่าเบิ่งเด้อเพิ่นยังอยู่คือเก่าบ่เพิ่นว่าเป็นผู้ยิ่งนี่ธรรมเนียมมันของจีนผมไม่ลำเกียงจีนสินให้ลำเพียงทุกวันพระหาขันสมมาบูชาสามี อัน อะพออาตมายังถามพี่น้องทางลาวจักบาทเนี่ยยังเหลือบ่ซุมื้อนี่ทุกวันพระอีแม่ยังหาขันสมมากราบผัวคือเขาบ่ซุมื้อนี่ทางลาวเฮา เรื่องหายไปแล้ว มันก็มีบ้างก็เข้าใจแล้วสมมติต้องอธิบายละ <laughs> ซ้ำกันละบ้านนี่คือกันแต่กี้นี่ฮอดวันพระอะไรอีแม่หาขันสมมาบูชาผัวเด้กราบผัวสามเทื่อจะนอนได้เพิ่นจะบอกว่าผัวเมียนี่กูมึงจะได้ว่ามีแต่ข่อยและเจ้าสองเถ่าเจ้าชีวันย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนให้มาเหลือแต่กลางพนังน้องจึงคอยเล่ม อันนี้เพิ่นว่าใส่ซื่อๆดอก หลังจากนั้นย้อนน้ำย้อนนั่นให้นางน้องกราบผัวหลังจากกราบผัวแล้วให้นางน้องนอนตำบัดว่าน้ำตำแล้วเอออันอันต่อไปแล้วแต่ซุมเจ้าเฮ็ดหยังกันเรื่องของซุมเจ้าบ่แม่นของข่อย แต่ซุมื้อเว้าก็เว้าอีแม่เบิดแล้วเพิ่นว่าก็มีอยู่อีพ่อเพิ่นว่าก็มีบางส่วนอยู่ซุมื้อนี่อาตมาว่าผู้หญิงจะบ่ค่อยกราบผัวแล้วก่อนวันพระเอาจุนี้เอาเอาบ้านเฮาลองเบิ่งก่อนเด้อ โรงเรียนเฮา พวกที่เอาผัวค่าโรงเรียนเอาลูกค่าโรงเรียนทั้งหลายเนี่ย รุ่นพิเศษเนี่ยเอาลูกค่าโรงเรียนคนละเงินซุ่มเจ้า มีโรงเรียนแห่งเดียวนี่เอาลูกค่าโรงเรียนเอาผัวค่าโรงเรียนเสยอ่ะนิสัยอ่ะ มันว่ามีโรงเรียนไหนเฮ็ดใดก็โรงเจ้าเด้เนี่ย ผู้ใด ทุกวันพระหาขันสมมาบูชาผัวก่อนนอนยกมือขึ้นยังเห็นอยู่ซุมื้อนี่กราบผัวก่อนนอนซุมื้อขึ้น <laughs> คือกันนี่พอเอ้ยบ่ต้องเสียใจ ไปถามหลายหมองคือกันจังซี่ละเมืองไทยเฮามา สมมุติผู้ใดยังไหว้ผัวเดียวมาขึ้นยกขึ้นประมาณสิบกว่าคนอ้าวไหว้ผัวบ่ <laughs> มีแต่ส้นตีนน่ะสิทางมันหลวงพี่ว่าซั่นว่า ป๊าด มื้อนั้นเขาไปเทศอยู่ศาลากลางแล้วก็ไปเทศอยู่สนามกีฬากลางจังหวัดเลยอสมเบิดประเทศไทยเนี่ยอ้อมไปร่วมกันตัวแทนเขาก็เลยถามว่าโยมทุกวันนี้ใครยังไหว้สามีก่อนนอนทุกวันพระบ้างยกมือขึ้น หน่อยเดียวแล้วก็บอกว่า <laughs> มีแต่ส้นตีนละสิทางมันหลวงพี่ว่าซั่นว่า ยิ่งสีบ่ย่อมกราบก้มสิขึ้นคมเหงผัวซ้ายสีบ่ย่อมเกรงกลัวลูกสิลืมความเบามันสิเกินความเข่าสองเขือพอกับแม่ตั้งกระแสเรื่องว่าบ่ย่อมเถ่าทอใหญ่ตลอดทั้งหมู่ไผ่บ่เก่งอาจความผิดพากันคบโคโลโคลี่ตีวุ่นมันเลยพากันวุ่นประเพณีหีดเก่าหีดแต่กกหีดแต่เข่าบ่ย่อมมาเข่าใส่หูเห็นบ่ย่ายซุมื้อนี่ผู้เฒ่านี่ถามว่าซุมเจ้าเหลือจักอันเนาะเลี้ยงลูกซุมื้อนี่กับเลี้ยงลูกสมัยก่อนต่างกันบ่ต่างกันหลายแต่กี้ออกคนมาปั๊บอันนี้เบ่งออกมาสุดท้ายมันหยังย่ายออกลูกแล้วออกหยังต่อออกโลก โลกนี่บ่ได้เบ่งยาก ออกรถ คอยหู้ได้ยายแต่บ่ลูกนี่ก็สิออกห้องสิตายโอ้ ยามมาขึ้นเป็นตาย่านซ้ำห้องหาพอนี่เป็นตาฟังนี่อีพ่อ เจ้าอยู่ไส พออยู่ข้างนอกลูกพออยู่ข้างนอกพอเข้าไปบ่ได้ผู้ชายก็บ่ให้เข้าไปอีแม่ เจ้าอยู่ไส แม่อยู่นี่ลูกแบ่งแบ่งลูกสู้ๆหันใจยาวๆบัดห้องหาผัวบัดบ่เป็นตาฟังโคตรพ่อ